สวัสดีค่ะ ไม่กินข้าวราดนะคะกะเพราไก่สับนะคะ เป็นยังไง เห็นไหมคะ กะเพราไก่สับค่ะ นี่นี่ค่ะ แซ่บไหมอร่อยนะคะ เดี๋ยวเอาอาวุธก่อนนะคะ นี่คือกะเพราไก่สับนะคะข้าวราดจานเดียวเหมือนเดิมนะคะ วันๆก็ มีแต่ข้าว พูดถึงแผ่นดินไหวเมื่อวานนะใจใจแป้วเลยค่ะ เราอยู่ตรงกรุงเทพนะคะ มีบ้านสองชั้น เมื่อเมื่อวานนะคะ ประมาณ บ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายโมงยี่สิบนะคะจำประมาณนี้นะคะ ก็จะไปเปิดประตูใหญ่นะคะ มีความรู้สึกว่าลุกขึ้นมาตัวเองอ่ะเซไปเซมาเหมือนกันนะคะวินเวียนหัวจะอ้วกนะคะ เอ๊ะทำไมน้ำในในบ่อปลาที่เลี้ยงทำไมมันสั่นเร็วมากปับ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  ก็ไม่คิดว่า ว่าเป็นแผ่นดินไหวหรอกนะคะ เพราะไม่ไม่ทราบจริงๆนะคะ มันเกิดตอนบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงกว่าบ่ายโมงยี่สิบหรืออะไรนี่นะคะจำเสร็จๆไม่ได้นะคะ ก็สักพักหนึ่งนิดนึงน่ะ ก็หยุด เราก็เออพอเริ่มดีขึ้นเราก็นึกว่าร่างกายเราผิดปกตินะคะ ผิดปกตินะคะ ก็เลยมา มาเสียบนะคะกระติกน้ำแล้วเอายายาหอมนะคะ ขออภัยเอายาหอมมาใส่แล้วเอาน้ำนะคะ เติมกินเข้าไปนะคะ รู้สึกว่าเออสงสัยตัวเราจะไม่สบายมั้ง เราก็กลับไปนอนนะคะ พอประมาณบ่ายสองอะไรนี่นะคะ เกือบบ่ายสามก็มีคนต่างจังพี่น้องต่างจังหวัดโทรมาหา ว่าอ้าวพี่ พี่รู้เปล่าเนี่ย พี่ไม่รู้เหรอตึกมันถล่ม การแผ่นดินไหวอ่ะก็แบบว่าเราไอตอนบ่ายนั่นแหละเรารู้สึกว่าเราเวียนหัวมันไอช่วงบ่ายบ่ายยี่สิบนะมันเกิดแล้วแต่ไม่ทราบ พอน้องโทรมาก็เลยเปิดเข้าไปใน YouTube เพราะว่าเรานึกว่าเราไม่สบายก็เปิดเข้าไป YouTube ไปดูพูดไปดูที่แบบไปดูข่าวพอรู้ข่าวปุ๊บเอาเกิดแผ่นดินไหวช่วงเวลานี้เวลานี้แล้วโอ้ ตัวเราก็เลยมาถามคนในซอยนะคะ ถามเด็กเด็กบอกว่าหนูก็เป็นหนูอยู่ชั้นสองแต่เวียนหัวไอ้นี่อยู่แค่ว่า ตรงบางนานะคะ ข้างหลังมันก็จะไปข้างหลังมันก็จะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ มันก็ยังเกิดไปปลายมานะ เราอยู่จะนอนชั้นล่างมีชั้นสองก็ไม่ไปขึ้นนอนชั้นล่างนะคะ ก็เลยแบบว่าเอาแหละ เป็นจริงๆไม่ใช่ว่าเราเอ่อจะเป็นลมหรอกนะ มันเกิดที่ว่าแผ่นดินมันไหวนิดๆทำให้หัวใจเรามันเต้นนะคะ เต้นแล้วเราก็จะเวียนหัวมันก็จะอ้วกค่ะ นี่แหละค่ะแล้วไปดูเอ๊ะทำไมน้ำมันสั่นๆนะคะเนี่ยเราก็น่ากลัวอยู่กรุงเทพก็น่ากลัวนะ บอกน่ากลัวมันก็ต้องอยู่นะ คบคนทำงานนะ ใครที่อยู่ตึกสูงๆก็น่ากลัวมากที่สุด ตึกสูงนี่น่ากลัวค่ะ ตึกสูงไหมข้างหลังนี่ก็มีตึกนะคะ สูงสูงนะคะ เป็นที่ทำงานนะคะ ของ เอ่อ ของ ของอะไรนะบริษัทเลยนะคะ ที่อ่านข่าวนะคะ จำไม่ได้ค่ะ แต่คนวิ่งลงมากันเพียบเลย เขาบอกว่า ถ้าอยู่ที่ตึกสูง อย่าลงลิฟต์แค่นั้นแหละค่ะ มันอันตรายนะ มันจะติดไฟดับติดนะ หายใจก็ไม่ออกอีกต่างหาก นี่ค่ะกะเพราไก่สับ แซ่บๆเลยค่ะ เพราะเราก็ไม่กรุงเทพมันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่าคอยระวังด้วย มันกลัวมันจะมีเกิดขึ้นอื่นอีกนะคะ เมื่อวานก็เรียกว่าเราเราจะเป็นลมนะคะ ไปกินยาหอมที่ไหนได้ แผ่นดินมันไหวทำให้ตัวเราสั่น สั่นมันจะเวียนหัวค่ะ เหมือนกับบ้านหมุนอ่ะ เรียกว่าเกิดอาการบ้านหมุน คนไม่กล้าขึ้นไปชั้นบนเลยนะคะ เผ็ดเหมือนกันนะคะ กะเพราไก่สับ เหมือนกับใช้พริกนะคะคั่วให้แห้ง เผ็ดค่ะเผ็ด อืม คลุกไปนะคะตอนแรกอันนี้ก็ไม่เผ็ดนะคะแต่มันก็อร่อยนะ อร่อยค่ะ ตอนนี้จะเตรียมตัวอยู่แล้วค่ะป้องกันตัวเองไว้ ของสำคัญเราเอาไว้ข้างล่างเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดตอนไหน เผ็ด หรือว่าไม่เผ็ด ก็โอเคค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะบ๊ายบายสวัสดีนะคะ